โอ้ ของมึง
สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
กินข้าวนี่
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาแห้ง ต้มเขียด แจ่วปลาแดก
ต้มเขียดมาเอาไว้
ซุปดอกสังพี่น้องเอ๋ย ใส่กบ ดอกสังคืออะไร ดอกหมากสังอะไรพี่น้อง กินข้าวกับหลานชายสองคนแหละมื้อนี้นะ ยังบ่มีผู้อยาก
แม่เจ้าบ่กินบ่
อยู่ๆ เข้าไปหำ กินกันมาสองคนก็ได้บัดนี้นะ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
กินข้าวกับหนูเด้อ หนูน้อยได้
กินข้าวกับหลานเด้อ
กินข้าวกับหลานชายพี่น้องกันมื้อนี้นะ สาวหล้าก็คือว่าบ่อยากว่าซั่น อ่ะ บ่อยากบ่เป็นหยังสู กูกินกับหลานสองคนก็ได้
เขาว่าเรื่องกิน
เว้าเรื่องกิน
ประมาณเท่าไหร่
เบอร์ไทยจ้ะ มีสัญญาณแต่ว่าเขาเจ้าจั่งโทรได้ค่ะ อุ้ย ดีใจจังเลยอ่ะ โทรติดด้วย
เอ้า
น้องบอย ไม่ใช่ค่ะ นี่แม่น้องเทน เดี๋ยวพี่โทรไปใหม่นะคะ
อย่า
สบายดีพี่น้อง ยังมาครับ นั่งขัดสมาธิโลด อ้อ สอบอก กินเป็นอยู่ดอกสังน่ะ
เป็น
มาอยู่เฮือนอาต้องเป็นทุกอย่าง ปลาแดกกะจ้ำโลดนี่
แจ๊กกระเจ๊กจ๊อก
อันนั้นมากินต้มเขียด
ต้องยังมาแล้ว
ต้มเขียดเนี่ย สาม
ตัวเนาะ ป้าสุกชังคืออะไรแท้ งัวคือยองแท้
แม่ย่ากินแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งให้กำลังใจหลาน ให้อาพามาตัดผมเด้อมื้อนี้เด้อ
ตอนนี้ละ
ฮะ
ปิดแล้ว
ฮอดแล้วปิดเนาะ
อันนี้ก็มาโรงเรียนเนี่ย
ตอนเที่ยงเหรอ
อาจารย์มาก่อนนักเรียน
7 โมงแล้วอาจารย์มาแล้ว หมอดูแต่ละหมอนี่เนาะ ได้เมียแล้วแม่ ลูกหมอแอนน่ะ
บักหนุ่มที่ต้นรักเนาะ บักนัด
ติดต่อให้หลาน ติดต่อให้หลานสาวแม่ซั่นน่ะ
บักนัด กูเป็นอาจารย์ กูเนาะนักเรียน
บักนัดบ่อันนี้
ไปเรียนหยังเนาะ
เบิ่งไปแล้วคงสิบ่นั่นแหละ บ่ดื้อเนาะ คือสิบ่ บ่มีเหมือนกันบัดนี้ ให้มันเป็นหมาแน่นอนเขาจะเอามาสุก มันครับ ว่าจะไปซื้อหมูไว้ ทำไม
มันว่าเอาคันเขา
น้ำกินแล้วนี่
ข้าวมันกิน
แม่จะกินแล้ว ฮะ เอา
ผมเครียดแล้วนะ
เอาไป ไปไหวนะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าเช้า
บ่าวมีกระโลดหุ่น
ปิ้งปลาคือบสุกอันนี้
ปลาหอย กินหน่อยไม่ใช่ปะ
อ่าสวยหนูบอก
เสริมสวยมันอยู่ห้องน้ำฮะ
กินข้าวเว้ยกินหน่อย
ซุปดอกสังอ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 ัง ซุปดอกสังคือเย็นทำบ่
โอ้ยเสียตู้เย็นค่ะ
ซุปห้องวันไหน
เมื่อเช้านี่แหละอร่อยไหม
ซุปแบบใส่ตู้เย็น
ต้มแล้วแบบว่า คือเราใส่ตู้เย็นไว้เขาก็มาสุกเช้าอย่างนี้
อุ่นซะก่อนมันให้มันขี้มันโอ้มันจะแซ่บเอามา
ประเภทกับข้าวนะห้ามบ่มัก
เอามาหนวดจะใบผักนี่มันจะหอม
เขาจะพักแป้งเนาะ
บ่มักแบบเย็นๆนะ
แซ่
อืม
แซ่บเลยนะมันเนาะทำเจ้า
มักกินอุ่นๆประเภทกับข้าวนะ
แต่ผักยังก็ดีค่ะ มันอุ่นให้มันขี้มันโอ้
จำประเดี๋ยวจนนอนลบบ่ทันเบิ้ง ไม่อยากแซ่บอยู่ไหนประเดี๋ยวทุกเนาะ
ก็อยากพออ้วน
แต่ก็สิว่าข้อใหม่เรียกประเดี๋ยวสิบ่กินดอก
เนาะ
ที่บอกได้เยอะมัน
อืม
มันแซ่บเลยนะแม่
อืม
เราสิอายจะเลยเนาะ เขาอยากปลาแห้งนะบัดนี้จะตากเหมือนกันตายเนาะ มันจังบ่มีกลิ่น
ลูกเคยแม่พี่น้องเอ้ย ลูกเคยกก ได้หนูมาตัวหนึ่งไว้ให้แม่เฒ่า
สิเอาสู่ลูกเป็นของแม่เป็นโต
ตัวไหน
ตู้เย็นก็มาเสีย
ตู้เย็นก็บ่มีสิมาเฮ็
จะมาไหน
เอาไปแปลงว่า4,000เลย
ดหยัง
แก่มาคืน
สิเฮ็ดหยังบาปตัวเองสิยัง
เดือนหนึ่ง ก็เลยไปซื้อน้ำแข็งมาแส่ไว้กูมือกูมือนะแสนรางกองโฮมนะ
อยู่หากิน
เอาแบบมึง
บอกมาโลดเอาไว้ให้ยังกินโลด
อืม
พัด
เขาว่าเจ้าอยากกินหนู
อยากไปตลาดดงเลยนะ ตลาดดงบ่นำมื้อนี้ เวียงหลายขนาดเลยมื้อนี้โอ้
ไปบอลมาเอา
อืม
ไปเที่ยวตลาดดง
เมาโลดบ่
อืม เอาบอกละเอาขึ้นรถแล้ว
บ่เอาบ่กินบ่อยากหยังทั้งนั้นคือพ่อมันนั่นแหละ
อ้อ อ้อ
อืมคันมีนะคันมีให้กินโลดบ่ต้องถาม
อืม
มันก็แม่ข้อเสือนะ จะเป็นย้อย
ปานสิ้นแห้ง เนื้อแดดเดียวนะ
เพิ่นเว้าบอก
อืม
เสื้อใหม่ก็บ่มี
โอ้ย
ก็สิมีได้แม่เอ้ย
เจ้าว่าบ่นุ่งนะจ๊ะ
อืม
แบบเฮาตะกี้หั่นล่ะแม่ แบบเฮาแต่ยังน้อยนั่นแหล้ว แต่ยังหาเงินเองบ่ทันได้ เปลืองเนาะ คอเป็นย่อย
ก็แม่นนั่นก็แม่นบัดนี้ก็เขาจะเฮ็ดผ้าขี้ริ้วแล้ว
เสื้อขาด เสื้อขาดกองฟองกระแปง
เอาเสือเยอะตัวหนาปานจะอืดสิอยากเอาไปว่า
เอ้า ชัดเจนไหมสู
อ่ะ ปานจะอืดเสือเอาไปให้ก็จะกินตัว
อันน่ะเการัดนะ
นุ่งเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้
เอานกเอี้ยงคือบ่ขึ้นมาบ่มื้อนี้
บ่ขึ้น
หืม
ถ่ายตัวนั้นตัวนี้เนาะกว่า
สมองกลับเลยมันห้องบ่ขึ้นมาครับ
อืม แล้วแต่มัน
คืนน่ะอีซุยมาน่ะอีแม่น่ะคนเหรอ เก็บบ่
เอาไปสอบถาม
เฮาน่ะ
เอาก็แบบแม่ถามซุยเนี่ย
คนละว่ากัน หากะมาหัวเมื่อวางแจ้งโอ้
สิแม่นนอนหลับสนิทคัก
กินดีอยู่ดีนอนหลับพันดี
มันค่าใช้จ่ายมันหลายคันสิเฮ็ดเรือนครัวต่อมาสามเสาน่ะ
อัน
มันฮอดสิบ่ได้แนวมุงซ้ำ
เบาเพื่อนก็มันได้มันว่าอยากได้อันนั้นเนาะก็มันนี่ จองหกหกเสาก็พอแล้ว
อืม บ่ได้ก็ช่างมันดอก ได้ห้องน้ำกับไฟเข้าเรือนก็โอ้ย มันก็โล่งพอแห้งแล้วล่ะ
จะนอนบ่หลับเลยนะ มึงเรื่องที่เฮ้ย
อ๋อบ่ได้คิดคือกันเนาะว่าสิได้ไวปานนี้ เพื่อสิไปหา เพื่อสิหาเงินมาเข้าไฟ เพื่อสิได้13,000น่ะโอ๊ย ไปปิดได้ดู
มาเฮ้ยเจ๊กินข้าวเฮ้ย เออ
เปิดได้แห้งโพดอ่ะ โอ้เอ้า <coughs> อ้วนปานควายตู้
ข้าวเที่ยงบ่ค่อยกินแน่เลย
บ่ค่อยกินมันมากินยามมื้อแลงเด้
นักยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
มันเลยเบ่ง ไฟกับห้องน้ำ สถานการณ์แบบนี้นะ
แซ่บจ้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย จะได้บ่มีพริกดิบกับแม่เอ้ยเอานะ
สถานการณ์แบบนี้นะเพื่อสิได้นะ
มักพริกดิบเลยเนาะ
ใช้เวลาเป็นปีก็บ่ได้นะ สองอย่าง
บ่คิดเลยพี่น้องเอ้ยเขาบ่คิดหรอกว่าสิได้
บ่ได้บ่ได้ แล้วบัดนี้นะก็แม่นได้ไปทำงานกันรายเดือนเติบ
หลายปีว่าเดือนเอาช่วงนี้มันแห่งก็หายากงานน่ะ บ่ได้ไปแล้วเพราะยากลูกน้อย นั่นแหละ
ไปยากกันนะ
แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ยซุปดอกสังก็ได้ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุขคนเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี